เพราะการที่เลื่อนไปตัดสินในวันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันละพีเนี่ยมันเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า
อื
อันที่สอง
ม
วันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยเป็นวันเสียงปืนแตกนะครับ วันเสียงปืนแตกคือวันที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ประกาศการต่อสู้กับรัฐบาลไทยด้วยกำลังอาวุธตามยุทธศาสตร์ชนบทล้อมเมืองและยึดเมืองในที่สุดนะครับ
อ๋อ อืม
กองทัพปลดแอกประชาชนได้ลั่นเสียงปืนปะทะกับเจ้าหน้าที่ครั้งแรก ที่บ้านนาบัวนครพนมวันที่เจ็ดสิงหาและเรียกว่าวันเสียงปืนแตก และทำให้การสู้รบด้วยกำลังอาวุธระหว่างรัฐบาลไทย
อืม
กับกองทัพประชาชนแห่งประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นมานะครับ เพราะฉะนั้นความคิดเห็นที่ใดๆที่ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยผลที่แท้จริงก็คือช่วยให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยยึดอำนาจรัฐได้อำนาจรัฐอย่างมั่นคงถาวร
อ๋อ
นะครับและอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ สถานการณ์ประเทศไทยจะเหมือนกัมพูชาเข้าไปทุกวัน
อ๋อ
คือพรรคเพื่อไทยจะมีฐานะคล้ายๆกับพรรคของท่านฮุนเซนนะครับซึ่งวันนี้ก็จะไปรูปนั้นอยู่แล้วเราก็จะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ
อืม
เรายินดีให้สถาบันต่างๆเนี่ยเป็นอย่างในกัมพูชาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามนะครับเพราะใครคิดจะยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ขอให้ลองพิจารณาความคิดของพลเอกชวลิตที่ท่านพูดไว้ไว้ด้วยนะครับเพราะอย่างไรเสียพลเอกชวลิตวันนี้แม้อายุท่านจะมาก
ค่ะ
ครับ
แต่ท่านก็อยู่ในวงการเมืองเป็นขุนพลผู้ค้ำจุนแผ่นดินในสถานการณ์วิกฤตมายาวนาน ความคิดเห็นของท่านเนี่ยไม่ได้เจือแฝงด้วยผลประโยชน์อันใดก็น่าจะรับฟังด้วยเหตุด้วยผลนะครับ มันถ้าจะอยากให้พรรคเพื่อไทยยิ่งใหญ่ไร้ผู้เทียมทานก็ยุบพรรคก้าวไกลไป
อื
ถ้าอยากให้สถานการณ์มันมีการคานอำนาจกันในทางการเมือง
ม
ก็ไม่ควรยุบพรรคก้าวไกลนี่คือเหตุผลในประเด็นทางการเมืองนะครับ
อืม
แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เวลาท่านวินิจฉัยท่านไม่วิไม่ท่านจะยกเหตุผลทางการเมืองไม่ได้แต่ท่านคิดได้
ค่ะ อือฮึ
และความคิดนั้นอาจจะนำไปสู่การวินิจฉัยได้ ทีนี้ ศาลรัฐธรรมนูญท่านนัดวินิจฉัยวันที่เจ็ดสิงหา
ใช่ค่ะ
วันที่เจ็ดสิงหาเป็นวันอะไร
พุธไหมคะ?
มีข่าวข่าวมานานแล้วว่าจะตัดสินยุบพรรคก้าวไกลวันที่เจ็ดกรกฎาคมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่มีเสียง
อืม
นี่นี่วิจารณ์นินทามากก็เลยเลื่อนไปเลื่อนมาก็มาลงวันที่เจ็ดสิงหา
ครับ
วันที่เจ็ดสิงหาวันอะไรมีความสำคัญสองสองวันนะครับวันนี้ วันแรกเรียกเป็นวันละพี
อ๋อ
วันละพีคือวันของการปฏิรูปกฎหมาย
อืม
พระองค์เจ้าละพีพระโอรสในรัชกาลที่ห้าเนี่ยได้รับมอบหมายจากพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นแกนหลักในการปฏิรูปกฎหมายของสยามในยุคนั้นนะครับและท่านก็จบจากต่างประเทศ เลยเขาเลยเรียกว่าวันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันประสูติของท่านเป็นวันละพี
อื
นั่นก็เป็นวันละพีหมายความเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิรูปใหญ่ทางกฎหมายของประเทศไทยซึ่งได้ส่งผลที่ดีมาแล้ว
ม ค่ะ
ในในสยามยุคนั้นนะครับ
อือฮึ
การปฏิรูปของรัชกาลที่ห้าทำให้สยามรุ่งเรืองที่สุดในเอเชียนะครับ
อืม
แม้พระจักรพรรดิเมจิเนี่ยยังต้องส่งคนมาเรียนหนังสือมาเรียนดูงานประเทศไทยนะครับ
โอ้
ค่าเงินบาทเข้มแข็งที่สุดมีหนึ่งเงินหนึ่งบาทเท่ากับสองปอนด์อังกฤษนะครับดู
อืม โอ้โฮ
ขนาดไหน เพราะการที่เลื่อนไปตัดสินในวันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันละพีเนี่ยมันเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า
อืม
อันที่สอง วันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยเป็นวันเสียงปืนแตกนะครับ วันเสียงปืนแตกคือวันที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ประกาศการต่อสู้กับรัฐบาลไทยด้วยกำลังอาวุธ ตามยุทธศาสตร์ชนบทล้อมเมืองและยึดเมืองในที่สุดนะครับ
อ๋อ อืม
กองทัพปลดแอกประชาชนได้ลั่นเสียงปืนปะทะกับเจ้าหน้าที่ครั้งแรก ที่บ้านนาบัวนครพนมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นั่นแหละวันที่เจ็ดสิงหาเลยเรียกว่าวันเสียงปืนแตกและทำให้การสู้รบด้วยกำลังอาวุธระหว่างรัฐบาลไทย
อืม
กับกองทัพประชาชนแห่งประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นมา ต่อเนื่องมาถึงยี่ถึงสิบแปดปีนะครับ จนกระทั่งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระราชทานพระบรมราโชบายให้พลเอกเปรมเนี่ยให้ไปหามาตรการสันติมายุติปัญหาความขัดแย้ง จึงนำไปพลเอกเปรมก็ให้พลเอกชลิตดำเนินการ ก็เป็นที่มาของการออกคำสั่งนโยบาย หกสิบหก
หกสิบหกทับสองสาม
ทับสองห้าสองสาม
ค่ะ
และ สามารถยุติสงครามได้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เพราะฉะนั้นวันที่ เจ็ด สิงหาเนี่ยเป็นวันเสียงปืนแตก การที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดตัดสินวันนี้เนี่ย จะด้วย ความคิดอะไรหรือไม่ก็ไม่รู้มันโดยบังเอิญก็ไม่แล้วไม่ก็ก็ไม่รู้นะครับแต่นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นลางอันหนึ่งเป็นสัญญาณอันหนึ่งเป็นลางอันหนึ่งเป็นลางบอกเหตุอันหนึ่ง
อืม ที่ดีหรือ ที่ดีหรือ หรือไม่ดีคะลบหรือ
ก็มันทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับถ้าเป็นอันแรกเป็นวันละพีเนี่ยก็เป็นวันของการปฏิรูปใหญ่ประเทศไทยก็หมายความว่าอาจจะนำไปสู่การปฏิรูปใหญ่ก็ได้
อ๋อ อ๋อ อืม
เช่นอะไร เช่นพรรคก้าวไกลยังอยู่นะครับ แล้วต่อมาคุณเศรษฐาถูกศาลเพิกถอนเนี่ย
อืม
ก็จะมีการตั้งรัฐบาลใหม่ เมื่อมีการตั้งรัฐบาลใหม่ผมเชื่อเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วถ้าตั้งรัฐบาลใหม่ตอนนั้นนะครับนี่ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
อืม
และอาจนำไปสู่การปฏิรูปเพราะเจ้าพญาพานทองคนใหม่เนี่ยคุณอนุทินนะครับซึ่งได้รับพระราชทานจนราศีจับแสงจับจ้าอยู่ทุกวันนี้ผมมาพูดที่นี่วันก่อนก็รุ่งขึ้นท่านก็ไป ปฏิเสธแล้วท่านไม่คิดจะเป็นนายก ผมบอกว่านักการเมืองคนไหนพูดอย่างนี้อย่าไปเชื่อนะครับ นักการเมืองคนไหนบอกไม่เป็นนั้นไม่เป็นรัฐบาลไม่เป็นนายกนี่อย่าไปเชื่อแต่ท่านก็มาแก้ข่าวของรายการของเราเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไร อ่า